สวัสดีเพื่อนๆชาว TPGamerTV ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Heroes of Newerth นะครับ มาเล่น map DevoWars นะครับ ก็จะมีทั้ง map ก็มีแต่ Devo อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ให้ skill ดึงมาแค่ skill เดียวครับ เดี๋ยวเราไป ดูในเกมนะ
I got no hooks to make me cry, make me fly, or make me die.
นี่ครับ
Yes, I got
skill แรกนี้มันก็จะเพิ่มความเสียหายในการดึงครับ การ hook ครับ เวลา hook โดนเนี่ย damage มันจะแรงครับ แล้วก็ skill 2อ่ะ มันทำให้ hook ไกลครับเนี่ยมา ดึงเดียวครับ คนที่เล่นดึงแม่นไม่แม่นก็เล่นกันได้ครับ ด้านนี้อาศัยมั่วอย่างเดียวครับ ส่วนช่องที่4ของเพื่อนเนี่ย แล้วเพื่อนโดนดึงไปเราก็ดึงกลับมาได้ครับ นี่ใครไม่รู้ดึงมาแล้ว โดนโดนโดน โดน มีระเบิดด้วย มองไม่เห็นด้วย มันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง นี่โดนโดน บอกเลยโดน โอ้โห ซุ่มครับเรามองไม่เห็นฝั่งนั้น พยายามดึงแถวร้านซื้อของครับ มันจะซื้อของครับ เนี่ยครับมันชอบมายืนซื้อของกันเลย อ้าว นะครับเอ้ยก็โดนโดนไปแล้วพวก skill ซี่มันเวลาเราไปข้างเนี่ยมันจะเพิ่มระยะความกว้างในการดึงครับ ก็เพิ่มความเร็วครับ เวลาพุ่งไปมันจะไวมาก แล้วผมว่าจะเน้น skill 2โอ้ยนี่ครับ ดึงไกลๆครับเนี่ย ดึงครับ เห็นโซ่มันเราก็ย้อนเข้าไปหามันครับ มันจะมีให้เราเอาของเลยครับ แต่ตังค์ยังไม่พอ รอ ดึงดักน้ำมัน ดึงไว้ดักน้ำมัน โอ้โห เนี่ยมันจะมีรูนเกิดเนี่ย อันนี้เป็นรูนตังนะครับ แย่งไปแล้ว นะครับ ดึงมากินตรงนี้ครับ เราเน้นความไกลครับ มีพวกเอาไปกินแล้ว ดึงมานี่ <laughs> มาทำไม เอ้ย พวก เออ เพิ่มความแรงหน่อย กลับมา เกือบโดนเกือบถึงเลยเพื่อนเรา เดี๋ยวออกไอเทมก่อน นี่ครับเวลาเราดึงไฟมันอาจจะ ไปแล้วดึงสวน ตายแน่อยู่นี่ ล็อกโลกเจ้า <laughs> ไม่พ้นครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้ออ้าวเฮ้ยพวก ดีดีดีทำลายกันทิ้งดีดี นี่ครับเวลาใครครับที่ถูกดึงไปเงี้ย แล้วเราก็ มันจะมีแบบเนี้ยมันดึงสองครั้งเนี่ยครับแบบเนี้ยครับ มันจะไม่ตายในทันทีเลยครับ ตีดีตี โอ้โหพวกกลับมา ตีมัน นั่นแหละนั่นแหละ เพิ่มระยะในการดึงนะ อยู่ที่ไหนอยู่แถวนี้กัน พวก โหไอ้นั่นตายพอดีได้ตัวนี้มา ตายต่อหน้าต่อตา ความไกลนี้ จะเอาไว้สัก7สัก8นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ดึงถึงนะครับ ไปดึงเอาอะไรมาอ๋อ วิ่ง ตีครับนี่ครับ ใส่รัด เฮ้ย ไม่โดนนะ จะดึงเราเหมือนกันนะ ดึงไว้ เล่นชิ่งครับ เล่นชิ่งครับชิ่ง โอ้โหไม่ถึงสั้นไปครับ พวกยืนนิ่งๆนี่พวกโอ้ ไปแล้ว ไอ้บ้า ทำไมทำงี้ เอ้า เอ้ยไอ้บ้าอุ้ยดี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  เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห ทำกันได้ ตัวเองไปคนเดียวไม่พอเจ้าบ้าพวกไประเบิด มีลุ้นมีลุ้น เอาโยนทำไม นั่นแหละครับ โหเต็มเลยเต็มเลยเว้ย มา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 นั่นแหละโดน มา นั่นนั่น ใช่ใช่อย่างนั้นแหละถูกแล้ว ทำถูกแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบโดน นี่ไง อุ้ยไปแล้วพวก โอ้โห มั่วกันดีนะครับแบบนี้ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเก็บสายฟ้าได้ดึงทีเดียวตายเลยนะครับ ซื้อของมา นี่อะไรเนี่ย อ๋อเวลาฮุกโดนพวกจะติดสโลว์ครับ อันนี้ปล่อยมาจากด้านหลังเดี๋ยวเราซื้อ ฮิวเก็บไว้ครับ แล้วปักเสาขึ้นเลือด ครับ แน่ๆเราไปดักหน้ามัน นี่ มันมาแล้วมันมาแล้ว หวัดดีพวก เฮ้ย โหโยน หวัดดีไปไหนอันแน่ เฮ้ย นี่ มัน <laughs> จะดึง เอามั่ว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  น้องเล่นชิงครับอย่าโดน นี่ครับ เล่นชิงนิดนึง ยิงธรรมดาไม่โดนเรามันรู้ นี่ลาดครับ อย่าไปทำนะครับไม่ดีครับแบบนี้ เราก็ เพิ่มระยะครับการชิ่ง นี่มานี่มานี่อุ้ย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 โดนดึงโดนดึง ตายพอดีเลย อุ้ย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  อุ้ยตาย โอ้โหโคตรจะมั่ว โคตรมั่วเลย อุ้ยอุ้ยโดนแล้ว เอาเร็วพวกหมู่พวก โดนทำลายเสาฮิวเนี่ยไม่งั้นตีได้เรื่อยๆเลย เอาพวกโดนดึงพวกโดนดึง เฮ้ยไม่มาว่ะ นี่เอ้ยเอ้ยมันดึงพวกมาด้วยกันพวก โอ้โห อ้าวฆ่าสองตัว อ๋อเมื่อกี้ที่ดึงมาดึงพวก เนี่ย แบบนี้ครับเวลาพวกดึงอยู่ครับ แล้วก็ ดึงมาอีกทีครับมันจะเป็นการฆ่าโดยทันทีเก็บระเบิดก่อนเอ้า พวกเก็บไปแล้ว โอ้โหเล่นชิ่งไปไงครับไกลครับ ชิ่งโคตรไกลพูดเลย มั่วไปดิ จริงๆอุ้ยไปแล้วพวกมาด้วยกัน สู้มันโอ้โหโดน headshot
You do as your master commands.
แล้วใครจะชนะครับเนี่ยครับมีสกอร์ ฝั่งนี้ครับ ใครทำได้60ก่อนนะครับ ถึงเป็นผู้ชนะครับ โอ้โห โอ้โหมันย้อนกลับ เอ้า ชอบบัง โอ้โหโดนระเบิดฟอส มืดด้วยมืดด้วย มีตังค์500แล้ว
Right.
ครับ เดือนนี้อัปเกรด อ้าว มันอยู่นี่ได้ไง โอ้โห คุณจะปักเสา ดึงซะแล้ว
Are you looking for something nice?
นี่ครับ เอามา ดึงมาครับ ตีครับตีมัน มันไปแล้ว ไอ้นี่ไง เอาไอ้นี่ก็ได้ ดึงกันมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วมั่วมั่ว มั่วแล้วมั่วแล้ว ถือระเบิดถือฮิวติดตัวไว้
I interest you in?
ก็ ระเบิดไปเล่นมัน
Choice, my friend.
ระเบิดโยนไป ต้ม นี่นี่นี่ แม่นไอเทมกันจริง
Nothing will remain.
โยนไม่เห็น damage มันลดเลยวะ โยนเพื่ออะไร เฮ้ยเกือบโดนไปตามมันไป ต้องเล่นชิงครับ ให้มันดึงแนวนอนครับต้องโดนสักตัวหนึ่งนั่นไงผมบอกแล้ว มันต้องเล่นชิงครับแบบนี้ โอ้โห โดนแย่งเลย ไปเอามันมานั่นแหละดึงทำไมอุ้ย อุ้ย เอามาดิโอ้โห พวก เอามันกลับมาพวก เอามาที่เอามามาเว้ยนั่นแหละ มันจะแพ้แล้ว อีกตัวเอง เพื่อนเราขวางก่อนไม่งั้นจะได้แล้วเนี่ย อ้าว ตายได้ไงวะ เก็บอะไรมาอ๋อห่วงโซ่ ไม่ทันได้ใช้เลย เอาวันดี เอาวันดีวันดีโอ้โหโดนดึง อ้วก เอามั่วก็โดนเหมือนกันเอาวนวน อือ อือ โอ้ มั่วซั่วไปนั่น ฮึบโลบโลบ
And the match is over. But Hook City is always open.
แพ้ เขาได้ 60แล้ว <laughs>
Population? Snacks.
ครับจบแล้วครับเกมนี้ครับ map DevoWars ครับ เพื่อนๆไหนที่ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกๆที่ผมเริ่มทำนะครับ ใครมีข้อเสนอยังไงก็ มาบอกใต้ล่างคลิปนะครับ วิธีเล่นยังไงก็ บอกกันมาได้เลยครับ แนะนำกันได้เลยครับ ผมจะไปปรับใช้นะครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ